สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาพบกับครูเอกอีกครั้งนึงครับในเรื่องของการวิเคราะห์กราฟนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ครับกุมภาพันธ์สองห้าหกหกครับอ่ะแนวโน้มของกราฟวันนี้เอาแบบ ตรงๆเป๊ะๆเจ๋งๆชัดๆไปเลยแล้วกันนะครับตอนนี้กราฟนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับในส่วนของกราฟนะครับมันทำตัว ที่เรามองเห็นน่ะมันคือ เรื่องของตัว Head and Shoulder ครับแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับนะไม่สำเร็จลงมา test ผมก็ได้แค่จุดนี้จุดเดียวครับเมื่อวาน นะครับได้แค่จุดนี้จุดเดียวนะครับเดี๋ยวจะลองทำคลิปสั้นให้ดูนะครับจุดนี้นะผมได้แค่จุดนี้จุดเดียวครับคือลงมา retest เสร็จแล้วก็ได้แค่จุดนี้ฮะนะไม่สามารถที่จะ ขึ้นไปยืนข้างบนได้นะครับนะก็ผมบอกแล้วถ้าเกิดมันสามารถยืนบน สี่สิบ พวกนี้ได้นะครับ สี่สิบเอ่อโทษที สี่สี่ สี่ห้า ได้ก็น่าจะ คิว เอ็ม สำเร็จเนื้อเมื่อไม่ไม่สามารถทำสำเร็จก็เมื่อคืนก็ลงมานะครับ ลงมาแล้วทีนี้ตัว pattern ตัวนี้เราก็ตัดทิ้งไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยมัน fail ไปละทีนี้เรามาดูนะครับเมื่อมันหลุดลงมาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันมาถึงแนวรับที่ นะครับลงมาถึง สองสามฮะ นะสองสองสองสามตรงนี้และณจุดนี้เนี่ยนะครับ อ่าณจุดนี้ณตอนนี้ผมรอนะครับในส่วนของ อ่า price action เนี่ยตอนนี้มัน clean up มา เรียบร้อยแล้วนะครับผมรอจุดนี้ฮะตอนนี้ผมรอดูแท่งนี้ก่อน นะครับคือตรงนี้มันกราฟมันสามารถที่จะหลุดลงมาถึง สองศูนย์หนึ่งแปด อะไรได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าหน้าจุดนี้มันไม่สามารถที่จะ มีสัญญาณกลับตัวหน้าจุดนี้นะเดี๋ยวเราผมจะรอดูสัญญาณกลับตัวคือแท่งเทียนชั่วโมงนี้กับชั่วโมงหน้านี่แหละครับในภายใน หนึ่งสอง ชั่วโมงนี้ว่าเออมันมีสัญญาณกลับตัวไหมถ้ามีสัญญาณกลับตัวจุดนี้ก็หน้าบาย เพื่อเก็บสั้นได้อยู่นะครับหน้าจุดนี้นะ เนี่ยนะครับแท่งเทียนตรงนี้เดี๋ยวผมรอให้หมดชั่วโมงนะครับถ้ามันมีสัญญาณที่ดีอาจจะรอดูแท่งถัดไปนะครับถ้ามันขึ้นมา แล้วมันเลยไส้พวกนี้ผมอาจจะเล่นเล่นสั้นๆนะครับต้องดูสัญญาณกลับตัวดีๆถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่ได้จริงๆนะครับผมคิดว่ามันน่าจะลงมา test ข้างล่างละ ลงมา test ที่ สองศูนย์หนึ่งแปด หนึ่ง อ่า หนึ่งแปด หรือ สองศูนย์ แน่ๆนะครับถ้ามัน test ข้างล่างเออค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับเพราะนั้นเนี่ยจุดนี้ผมจะดูก็คือจะดู ในเรื่องของ แท่งเทียนนะครับนะแท่งเทียนตรงนี้นะครับในหนึ่งชั่วโมงนี้หนึ่งชั่วโมงนะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ผ่านจุดเนี้ย ผมว่าถ้าไม่ไม่ผ่าน ไม่มีแท่งที่มันสามารถขึ้นมายืนตรงนี้ได้ มันก็จะขึ้นไป test ข้างบนไม่ได้ แต่ตามหลักแล้วเนี่ย price action เนี่ยนะครับ ในเมื่อมัน clean up อ่ะนะครับ ในเมื่อมัน clean up โซนพวกนี้มาแล้วนะครับ อันนี้ถือว่ามัน clean up โซนพวกนี้มาละเนี่ย โซนนี้มาหมดเลยนะฮะ โซนนี้นะนะครับ clean up โซนสำคัญเลย สามสิบเนี่ยแข็งนะครับ แต่มันสามารถ clean up มาได้ ในเมื่อมัน clean up มาได้เนี่ย ยังไงนะครับ ปกติแล้วเนี่ย อ่ะ จุดนี้นะ clean up มาถึงนี้ ตอนนี้มันก็คือ sideway ละนะครับ sideway ซึ่งปกติแล้วกราฟ ตามหลักของ price action มันจะขึ้นมา retest โซนโซนนี้นะครับโซนโซนนี้สูงสุดก็จะอยู่ประมาณโซนนี้นะครับหรืออาจจะอยู่ใกล้ๆนี้ก็ได้ หรือบางครั้งอาจจะขึ้นมา test เฉพาะตรงปลายไส้พวกนี้ก็ได้นะครับนี่ปลายไส้อยู่แถวๆนี้ก็ได้นะครับ ประมาณ สองสิบเจ็ดเนี่ยสองเจ็ด สองแปดเนี่ยหรืออาจจะขึ้นมา test ที่ สามสิบ อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสทั้ง สอง จุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็รอดูครับว่าแท่งเทียนชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงมันปิดยังไงนะครับถ้าปิดสูงกว่าแท่งเทียนหรือมีแรงซื้อที่แข็งแรงมีโอกาสที่เราจะเล่น buy สั้นๆไปได้อยู่นะครับแต่ว่าคงถือยาวไม่ได้เพราะตอนนี้มันเป็นเทรนเป็นหลักเป็นเทรนขาลงเต็มๆนะครับหมดเลยตั้งตั้งนานแล้วนะครับตอนนี้ไม่เปลี่ยนนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูครับแท่งชั่วโมงเนี้ยผมจะรอดูแท่งชั่วโมงเนี้ยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะครับว่ามันจะสามารถขึ้นมา test จุดนี้ได้ไหมนะครับมันมีมันมีสัญญาณที่จะขึ้นมาตรงนี้ได้ไหมถ้ามันไม่ไม่มีสัญญาณการซื้อที่แข็งแรงก็รอ sell รอ sell มันหลุดแถวแถวนี้ก็รอ sell ลงมาได้ครับมาเก็บข้างล่างตรงนี้ได้นะครับเพื่อมาเก็บตรงไหนข้างล่างโซนโซนประมาณสองศูนย์ได้นะครับอืมนะครับค่อยดูสัญญาณอีกทีหนึ่งสำหรับสำหรับวันนี้นะเล่นประมาณนี้ก่อนนะครับผมว่ามันได้อยู่ในกรอบนี้แหละนะครับมันได้อยู่ในกรอบเนี้ยนะครับนะให้อยู่ในกรอบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับรู้สึกว่าตอนเช้าเนี่ยมันจะมีข่าวด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกาง Fibo นิดนึงเนี่ยก็มาถึงตรงนี้ละ ขอกาง Fibo ที่สี่ชั่วโมงนิดนึงนะครับอ่ะถ้าเป็นแนวของ price action ผมมองประมาณนี้นะครับเพราะตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ของแต่ละตัวมันเป็น oversold อยู่ข้างล่างเกือบหมดแล้วนะครับยกเว้นยกเว้นอ่า time frame ใหญ่ๆอย่างเช่น month กับ week นะครับที่มันยังลงได้อยู่นะครับ week นี่ก็ลงมาสุดแล้วนะจริงๆอ่ะแต่ month เนี่ยนะครับ month กำลังเริ่มหักนะครับ day ก็ถามว่าลงได้ไหมก็ลงได้อยู่นะครับหักหัวลงมาแต่ว่าอยู่ในโซนล่างๆเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ไม่สุดนะครับอืม day ยังไม่สุดนะครับแต่ week พวกหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงนี่สุดละนะครับสุดละนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเราดูจากหนึ่งชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงอ่ะมันสามารถดีดขึ้นไปได้อยู่นะครับดีดขึ้นไปได้อยู่ก็ แต่คงไปได้ไม่ไกลมากครับ ก็คงจะอยู่ในโซนเนี้ยนะครับ เหมือนกับมีการ retest แหละ ผมมองว่ามันน่าจะดีขึ้นไปเพื่อ retest แล้วลงต่อครับ อ่า นะอ่ะขอดู Fibo หน่อย นะครับ Fibo ถ้า อ่า ถ้าถ้าดูจากที่ผมลากไว้เนี่ยนะครับ ลาก Fibo ไว้ตรงเนี้ยนะครับ ตัวเดิมนะ ตอนนี้มันมาที่ ยี่สิบสามจุดหก ละ ผมว่ายังไงซะมันลงมาที่ ยี่สิบ มีโอกาสนะครับ สูงเลยที่จะลงมาที่ ยี่สิบ นะครับ หรืออาจจะสร้าง low ใหม่ได้เลย อ่า อันนี้คือดูจาก Fibo นะครับ บอกเราประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยรอ retest ครับ ผมจะรอ retest แล้วก็ นะครับ ถ้าไม่ให้เสี่ยงนะครับ ถ้าไม่อยากเสี่ยงมากนะครับ ก็ ไปรอ retest เลย แล้วมีสัญญาณกลับตัวลงมาข้างล่าง ค่อย sell ดีกว่า แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นสั้นนะครับ เก็บสั้นในส่วนของขา buy ก็รอดูแท่งเทียน หนึ่ง ชั่วโมงโซนนี้นะครับ โซนนี้นะ นะครับ ว่าเออมันมีแรงซื้อดีๆไหมเดี๋ยวรอนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดมันมีสัญญาณที่ดีนะครับ เราเล่น buy สั้นๆ เพื่อเก็บสั้นได้ครับ เพราะมันคือการ retest เพราะดูจาก หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นไป retest อยู่มีโอกาสอยู่นะครับ เพราะมันมีมันลงไปเป็น อาร์ เอส ไอ มันลงไปเป็น oversold ล่างสุดนอนเรียบเลยครับ พยายามจะหักขึ้นอยู่ แต่ก็ยังไม่ผ่าน ยี่สิบ ขึ้นมาได้นะครับประกอบกับ นะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ มีข่าวช่วงของ แปดโมงครึ่งนะครับ เออ ใครที่ ต้องรีบดูคลิปนี้นะนะครับ รีบดูคลิปนี้แล้วมาดูลุ้นข่าวเรื่องของ จี พี ไอ กันครับนะ จี พี ไอ ตรงนี้มันตามคาดการณ์มันเท่าเดิมนะครับ เท่าเดิม อืม นะครับ เท่าเดิม เออ เท่าเดิมหมดเลยนะครับ ยกเว้นเรื่องของ อ่า employment ครับ employment เนี่ย อัตราการว่างงาน เพิ่มขึ้น นะครับ ถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ย อ่า employment เพิ่มขึ้น อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับ ดอลลาร์น่าจะ ร่วง นะครับ ถ้าเขาเล่นข่าวนี้นะ ทองอาจจะขึ้นนิดหนึ่งจะอาจมีการขยับขึ้นไปครับ ผมว่า เพราะเนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับตัวนี้ว่าเออมันอาจจะ test เด้งขึ้นไปก่อน แล้วค่อยเด้งกลับมานะครับ เหมือนกับขึ้นไป retest ข้างบนนะครับ งั้นผมมองว่าถ้าใครจะ safe นะครับ รอครับทับมือแล้วรอให้เป็นขึ้นไป test ตอนเล่น sell ลงมาจะดีที่สุดนะครับ มันไม่สวนเทรนด้วย แต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงชอบเสี่ยงชีวิตคือการเสี่ยงภัยนะครับ อ่า งั้นไม่ตื่นเต้นใช่ไหมเออ ก็รอดูสัญญาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ เล่น buy สั้นๆได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับกราฟ มุมมองกราฟในวันนี้ครับนะก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ